คุณกำลังเจอกับปัญหา damage ไม่พุ่ง ulti ไม่ทัน ทีมดูขาดพลัง งั้นเราขอแนะนำ Bennett สบู่ไฟสูตรเข้มข้น buff แรงล้างบาป monster ตัวฟรีที่ไม่เคยหลุด meta ฟอกทีเดียวสะอาดยันหลอดเลือดบอส heal ก็ได้ buff ก็แรง อยู่ในวงพี่แกแล้วทีมจะเก่งขึ้นแบบไม่รู้ตัว วันนี้เรามาดูกันว่าจะปี สองพันยี่สิบห้า แล้วจะปั้น Bennett ยังไงให้ไฟลุกใน หนึ่ง นาทีรู้เรื่อง ไปครับ อาวุธไม่ต้องหรู เน้นแค่ base เอ ที เค สูงไว้ก่อน เพราะอาวุธนี้ใช้งานง่าย ของฟรีไม่มีใครด่า Skyward ก็เนียนๆ buff แรงแบบพอดี Aquila น่ะเหรอ base เอ ที เค สูงสุดในเกมแต่ damage กายภาพเอามาทำไม ส่วน Mistsplitter ถ้าพี่แกเบื่อ buff แล้วอยากลุกขึ้นมาเป็น ดี พี เอส เองก็เอาเลย Artifact สูตร Bennett ใส่ sup ใส่ Noblesse Oblige สี่ ชิ้นจบ Main Stat ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องผสมข้ามธาตุ ขอแค่ค่านี้เน้นๆ เอช พี เปอร์เซ็นต์ อี อาร์ และ เอ ที เค พอประมาณก็ heal แรง buff แรง เหมือนอาบด้วยน้ำร้อนจากนรก อัพ skill ให้เน้นไปที่ ulti เท่านั้น เพราะวง heal กับ buff ของพี่แกเปลี่ยนทีมคุณจากก๊อกแก๊กเป็นระดับพระเจ้า ทีมแนะนำจะทีม sup ไฟทีมวน ulti ขอแค่ต้องการ เอ ที เค กับ heal Bennett ก็เสียบได้หมด แนะนำสุดก็ต้องเป็นทีมชาติ ไรเดน เซียงหลิง ซิงชิว และพี่แกก็วน ulti ได้แบบไหลลื่น damage รัว เหมือนเปิดแก๊สไว้แล้วลืมปิด แต่ถ้าอยากจัดทีมไฟล้วนๆ ก็ไป mono Pyro จับเซียงหลิงหรือลินเน่มายืนคู่กัน แล้วให้ Bennett คอย buff damage พุ่งไหม้ทั้ง map ก่อนบอสจะได้เกิด ไม่ว่าจะทีมไหน แค่คุณโยนสบู่ Bennett เข้าไป ทีมคุณก็จะสะอาดขึ้นแบบเห็นผลใน สาม วิแน่นอน